แล้วมันจะเข้าได้ไงวะนั่นอ่ะ
เอาลง
โอ้ยไม่ได้คะแนน
ที่จริงผู้หญิงหยิบ บอลได้แล้วใช่ไหมล่ะหยิบใส่มันเลย
ไอ้นั่นยังลงได้ผู้หญิงลง
ไม่มันตกมันตกไม่เป็นไรนี่วิ่งไปรับไม่ได้ แชร์บอลไม่มีสิทธิ์วิ่ง อะไรวะที่แค่นั้นไม่ลง ไอ้นั่นน่ะมันโดดสูงว่ะไอ้ไอ้ดิวอะ
ขำท่าผอโอ้ขำท่าผอ
โอ้มันโดดสูงอะหนึ่งโดดโดดกันนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งโดดหนึ่ง
เยี่ยม เปียกหมดเลย
ไอ้ไอ้บูกันแทนบูบูบูกันแทน
พี่เอ้ยพี่เอ้ยปิดตะปิดรู หมวกก็ไม่ใส่นะผอ
แล้วแกล้งเขาทำไมอ่ะ แกล้งเขาทำไม
วอล์กแล้วมีการจับลูกเดินเฉย
เป๊ะ
เป็นเฉพาะกิจ
อุ้ยคอแห้งเว้ย ขำท่าผอ
ไม่ไหวสงสารปวด
มึงดูมึงการ์ตูน เอ๊ หมดเวลาชนะแล้ว
เอากรรมการเป่าหมดเวลาได้แล้ว
แพ้ไปเนี่ยแพ้หมดแล้วแพ้หมดแล้ว
หมดเวลาแล้วฟาวฟาวฟาว
ไอ้หนึ่งก็ไม่ยอมเหมือนกันเลย
เอาไปดิไปดิ
มันเอาจริงเอาจังกันน่าดูเลย
ให้มันสนุกไงให้มันสนุกให้มันสนุก
มันว่ามันมันไปปิดไว้ไปปิดไว้ไปปิดไว้เออ
ไอ้ไอ้เมื่อกี้ ไอ้นักกี้ อุ้ยกูว่ากองเชียร์เหนื่อยอีเพ่งก็ว่า หลอกหลอกหลอก
ไม่มีตัวไปรักไก่ทางนู้นเลยไอ้ไอ้ผู้ชายมันตัวสูงไง
อืมมันมันโดดมันแข็งแรง